อ้าวไอ้ทิศเป็นหยังนั่น ไอ้ทิศไอ้ทิศไอ้ทิศ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอส
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ฮะ รถมันแรงหรือคนแรง
คนแรงคนแรง
แต่ละวันพันกว่าเรื่อง
คนแรกเจออย่างเงี้ยมาผู้สาวจะมาขึ้นรถนะมัน
มี <laughs> ผู้สาวว่าสิมาคือรถน้ำพะเทาติ
เพิ่นละลาเพิ่นมาเจอลูกไว้ตะเวนมันสิอยู่นี่ก็บ่คืมเพิ่นว่า
โอ้ ยตายเลย
มันเว้าบ่ถูกสูตร
บาปนี่ละบาปคนบาปเนาะ
มาแล้วบอกหลายแล้ว
ท่านเปา เอาบ่เงินนี่แหม เอาแล้วมาเอาเงินก่อนหาร้อย จ้างหาร้อยจ้างหาร้อยเอาแม่ข้อคืน เอาบ่ เนี่ยถึงจ้างหาร้อย <laughs> อู้
ไปไปไปให้มันขึ้นแน่มันขึ้น
อีหยังคือมวนแท้แต่ละมือนี่ฮะ มีอยู่หม่องเดียวนี่บ่ฟ้าบันดาลนี่ หม่องอื่นเขาเหงาเด้อยู่นี่บันเทิงเห็นบ่เจ้าเริ่มชินไป
ก็อยากหัวเจ้าของ
<laughs> มือเศร้ามือเศร้าพี่ตู่ขี่รถอีหยังหลุดนะ
ไอ้เผา
เท้ากลางหลุด <laughs>
เผากลางมันหลุด
คนละขั้นคนละ
แต่ละมือแต่ละเว้นแต่ละเดโอ้ยน้ำมวนหลาย
หัวแล้ว ไปได้ว่าเราเฮ็ดเอาเนี่ย
ติดบ่ ไปยาก
มันดินมันดูด ดินมันดูดมันข้ามตัว
ว่ามันมันติดอันนี้แล้วมันมาลง
แล้วจะไหนบัดนี้
ดินมันอัดงัดถังน้ำมันมันน่ะถัง
โอ้ มันต่ำละเด้ละทางนั้นน่ะมันตีดีแล้ว
คันนั้นติดเด้นั่น เอาละมุนอัญญะ
ผมมากนะ
คันนี้ก็จะตกคันนั้นก็ติดลมเอา บันเทิงเถอะเนาะ
ว่าได้
เดี๋ยวเบิ่งมันมันไปได้ได้ไปได้บ่นั่น ได้อยู่
เออหงายไปเสียงส่วนแล้วมันหงายไปเสียงส่วนมันเป็นก้อน
มันยางมาได้แล้ว
มันเป็นอย่างมันเป็นอย่าง
มันพิการพิการมันยังไม่ได้
การมันยางมาได้มันยางไก่ได้ขายเดียว
อ่า
<laughs> อู้ คือมวนแท้ฮะ
ไปก็
ดู ได้ดูด้วย
หยุดว่า
เอาจะขัดอยู่เดิมมันต้อง ตอนนี้อยู่เดิม เราจะเข้ากูไปเลยกูไปยืนจะก้อนเลย ก้อนกูตรง
เออไปเขาดึง
ว่าบ้านเบา
ไปเขาดึง ไปเขาดึงทั้งหาอย่าไปโยก
เมื่อวานหลุมนี้ก็รถไถไปแล้วคันหนึ่ง วันนี้ก็รถดำ <laughs> โอ้ดิคนละหลุม เอาท่านเปาก็บ่รอดแล้วบัดนี้เอา โอ้ยมวนแท้เนาะ
เอาเอาคันเสียมไปอยู่ขนาดถูกกันไหมคือว่าเลย
จั่งใดสิมีแฮง
บอยมันบ่ได้ ยาวเข้าไปเลยบอย บ่ต้องไปโยงบ่ต้องไปโยงมันอยู่วนว่ายไปเอาเอาบอกของดีมากดีกว่า ยายาเลยยาเลย
ไม่เดี๋ยวที่เป็นแพ็คคู่อีกนะ
เออมันจะเดือดร้อน คนโกงให้เราอยู่นั่นดีแล้ว
มันบ่เหลียบ่ได้เลี้ยวดอก
กี่คอนเทนต์อีกแล้ว
เอาละ
แต่ละวันพันกว่าเรื่อง
เป็นไป
<laughs> เดี๋ยวเจ้าก็ชิน
เอาละ
<laughs>
มันขาเราก็ได้เด้เราออกมาก็ได้เราเนี่ยจะออกก่อน
ฝั่งท่านเปาก็ติดนะคะ
เราออกยังออกก็ได้
ท่านเปาก็เอาชีวิตไม่รอดแล้วตอนนี้ ส่วนคันนี้ก็ประคองไว้
ไปท่านเบาไป
เออ
กองขี้ตุ่มด้วยนะ
เขาแก่อยุ่ใส
ไป
แกไปนอนมึงได้พัก
ไป
<laughs>
ลงแล้วลงแล้ว
แต่ละมือแต่ละดี เกือบตกสระเกือบตกหลุมมึกมือแบ็คโฮดันไว้นะคะ ส่วนฝั่งนั้นจะมาช่วยก็มายังไม่ได้ติดหลุมท่านเปา
ติดติดตรงนะ
เปิดน้ำเลย
โอ้
บอกเล่าฟังอยู่บอกท่านเบาอ่ะ
ไม่รอดเหมือนกัน
ท่านเบาท่านเบา เบาเบา
ว่าได้ยินดอก
เราบอกฟังแล้ว
เออให้เราไปเราเฮ็ด มาแล้ว พี่โมมาช่วยแล้ว ส่วนท่านเปายังอยู่ที่เดิม แดดร้อนมากตอนนี้ บ่กล้ายกยานความต้องประคองสองคัน โอ้แดดร้อน ท่านเปาตำตกหลุมแน่แม่นั่น อ้าวเกิดอะไรขึ้นครูไอซ์ โอ้หอนแห้ง อ้าวเตรียม เอา เอา โอ้ย อุ้ยบาดเสียว โอ้ยปลอดภัย ลุมเบลเลอร์เทอร์ รถมันแรง ช่วยรถดำเสร็จก็ไปนู่นต่อ โอ้มีท่อบูบี้นิดหน่อยนะคะ อย่างอื่นไม่เป็นไร ส่วนท่านเปายังงมงมซาวๆอยู่ ท่านเปาก็ติดหนัก ไปท่านเปา ดึง เอายัง ไป เอายังยัง <laughs> มีแต่ขี้ตมพี่น้องเอ้ย เอา ไป ไป ดึง ดึง ท่านเปาขึ้นมา เอาพี่โม่ดึง เอาพอแล้วว่างั้นเอา โอ้ย เมื่อย โอเคค่ะ ปลอดภัย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ